หมูจัด สวัสดีค่ะ ห่วงแมวพี่น้องค่ะ เอาแมวมาจากบ้านแม่บุตร แต่ว่าแล่นหนีแต่ว่าขึ้นมาแล้วเมื่อคืนนี้เลยเอาอาหารวางไว้ เอาวางไว้ให้กินนี่ข้างต้นบะกอกกับยึดหลังครัวน้อย บะเนียน หลังครัวน้อยบกก็แสดงว่ากลับมากิน เล่นไปพูนแล่นลงทงแล่นไปพุ่น ก็เลยบ่เอิ้นต่อคันเอิ้นต่อแหงเอิ้นแหงแล่นหนีก็เลยบ่เอิ้นเมื่อคืนนี่ สี่ทุ่มกลับมาห้องแง้วแง้วอยู่ ก็เลยลงมาเบิงส่องไฟเบิงเห็นแต่ตาก็เลยเอาอาหารมาวางไว้ล่อไปล่อมาเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเพราะว่า ฮู้แล้วว่าอยู่นี่มีอาหาร จำดีหลายหนูจัดทำอะไรคะ
เก็บมะกอกค่ะ
เก็บบักกอกติค่ะ ระวังไม้ตำตาเด้อยายไม่เลี้ยงเด้หลานตาบอด ยกขึ้นมาให้ยายหน่อยบึงนำเนี่ย อ่ะเก็บต่อค่ะ บักกอกอยู่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อต้นบักกอกอยู่หลังบ้านของตาไซบ่แม่นของเจ้าของเด้ <laughs> บ่แม่นของเจ้าของเด้ เอาอาหารมาวางไว้ให้กินฮู้แล้วแหละว่ากลับมาแล้วฮู้แล้วดีใจแล้วว่ากลับมาเดี๋ยวรอไปมื้อนั้นมื้อนี้เดี๋ยวก็กลับมาเอง นี่ต้นซาดแมวกินหัวอาหารหลวงปู่เอาให้ แม่คือล้นหลายแท้นาง อีตาไซแล้วว่ามาเก็บเออแล้วเก็บแต่ฟังของเราแล้วมาเก็บในที่เฮาแม่นบ่
ของเราพูน
อะไรเหรอ
เต็มเลย
เอาฟังของเราก็เต็มเลยติสงสัยแล้วกินปีใหม่สั่นเก็บไปให้เรานำ นี่ก็นี่เป็นเป็นนั่นหัวจังซี่พี่น้องค่ะ เก็บไปให้ผู้เฒ่าอยู่วัดตัว เฮาบ่กินก็เคียไปไว้วัดตัว
มีแรงนั้น
มันหลายว้ายน้องหมูหมูนั่นเฮ็ดต้องมองอยู่หน้ามักจับหันหมู
อะไร โอ๊ย นึกว่าแมว
แมวหยังสิไปอยู่เทิงหน้ามักจับ
เฮ้ยเขาเห็นอย่างนั้นหมาสองตัวนั้นเขาคือแกล้ง ว่ามันเห็นแมวบ่เพราะว่าถ้าเห็นแมวเขาสิแกล้งหางแล้วก็เลีย
เอาเก็บก่อน โอ้ยมันบ่อยู่ให้เลียดอกแมวมันตัวใหญ่แล้ว
จากแล้วเพื่อมัน
เลียนบ่ทันมันดอกมันบ่อยู่ให้เลียดอก
มันเห็นอย่างตัวนั้นคือแกล้งหางอยู่เอง
พี่ พี่ลูก มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้บักกอก อีนางเปิ้นแซ่บหลาย คุณยาย อันแม่คุณนายต่ำแจ่วบักกอกให้กินนางเปิ้นมันแซ่บมันเอาผักคุยเอาตัว พี่ลูก หลานข่อยก็บ่คันตื่นดิเด้อนี่อึหยะอะหยะ <laughs> คันมันอยู่น้ำยายคันมันอยู่น้ำยายสมควรแต่อ้าวเกือบเกือบคันมันโลนทางในมันถึกหัวคน คุณยายสมควรกับตาสงวนเพิ่นนังเอาไปปลูกลูกข่อยลูกข่อยนอนว่าซั่นยกบักกอกขึ้นดูค่ะ
อืมค่ะ
อืมอืมได้หลายแล้ว ไปวนออกไปเก็บพุ่นมาหน่อย
บุ้ย
บุ้ย
เห็นหยังบุ
เก็บต่อค่ะหมูอ้วนเก็บต่อโอ้ยอย่ามาเอิ้นอยู่นี่เลยนะ
เอาผม
ลงไปเบิ่งตินำหาแมว <laughs> ย่างนำหาย่างเอิ้นนำเอิ้นเอาแมว
หายโพด
อุ้ยปาดหลายโพดเก็บไปให้ยายจันไปวัดลูก
เนี่ย
เก็บไปไว้ค่ะเก็บประกอบซ้ำนี่เมียก็บ่ต้องทำมาหากินเอาไปโพดเท่าแหละ
เอ๊ะหนูมันไม่ได้ก้มๆเงยๆ
เออบ่เป็นหยังก้มๆเงยๆหั่นอย่าเถียงยายไม่ชอบ
หนูไม่ได้เถียงหนูแค่บอกว่าหนูเหนื่อย
บ่เมียดอกกินว่ามันโยนลงสั่งเก็บบักกอกเมีย
อันนั้นก็ส่วนจริง
พูนหล่นหลายพี่น้องค่ะพูนเต็มอยู่อยู่เทิงต้นพูนเทิงต้นมันพูนน่ะเต็มอยู่เทิงต้นก็เลยไหนมันหล่นมาทางน้ำเฮาอยู่มันคือบ่ขึ้นวะนาง
ละอันลิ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  ละอัน เอิ้นง่ายเลยกองดับทุกๆอยู่ อันนะอันนะ อันแล้ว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 
ยามมื้อเช้า สองโตนั่นก็สิแล่นลงไปอาบน้ำสาหลังบ้านพี่น้องค่ะ มันสิมีสาอยู่นาเขาเจ้านี่ แล่นลงไปอาบน้ำตั่ว เปียกมอดยอดกลับมาละบัดนี้
พอแล้วเต็มมาแล้ว
มาค่ะ มาหับเอาน้ำอีหมูอ้วน ยกอ่างดูค่ะเต็มหม้อแล้วค่ะ
ล้างเร็วๆก็นั่นแน่หนัก
<laughs>
หนักอย่างคือวางไว้ น้ำจับอยู่
โตหาวช้างหม้อน้อยๆหนักเขาได้
น้ำจับ โอ้ พุ่นได้หน่อยหนึงคือว่าเอาพี่หน่อยหนึง
พวกยังบักหลายพุ่นน่ะ น้ำข้างเถียง
มันยังบักหลายแต่มาบ้ง เอาไปอย่างไรแท้คัน
เอาไปยายจันไปวัด
แม่หนูมายกสิ
โอ้ว่าสิลืมหลานว่าสิเอาหลานโพดไว้ข้างหัวแล้ว
แม่หนูเลยแม่แม่แม่
อ้าวมึงแน่นาง <laughs> มึงแน่พี่น้องค่ะ ตกลงมาเฮ็ดคอหม้ออยู่น้ำบักจับ เออเออเออ เอาค่ะ
เออ เออมันไปไหน
เมียวเมียว ลี่เลาะได้แล้ว กำลังปล่อยน้ำใส่อันกล้วยค่ะ มื้อนั้นปล่อยยายบุรีลักปิดน้ำ มื้อนี้สะใจเลย ปล่อยหมดคืน น้ำมันไหลบ่แห้ง เดี๋ยวสิได้เอาบักจกมา ก้นก้น
ทำอะไรกันนะ
อ่านี่เอาเอาบักกอกไปใส่ถุง ลาป้าป้ายายายก่อนค่ะ ก็จะได้ไปทำเวียกต่อนะคะฮะ
สวัสดีค่ะมันหนาว
<laughs> หนาวติ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจันน้ำแน่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า
คิดฮอดยายสมควรปะคะ
ทอดค่ะ
ฮอดค่ะ <laughs> ก็วางซั่น